Hello เจอครูอีกแล้วนะคะ ว้าว สวยมากดูสิ โอ้โห วันนี้ครูอยากจะขยี้ สิ่งที่เคยบอกไปเมื่อวานนะคะ อีกนิดหนึ่งคืออะไรรู้ไหม โอ้โห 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 สวยมาก ดูเมฆสิ เป็นคลื่นเลยอะ มันขนนกเลยลูก ขนนกเลยเด็กๆทุกคน ว้าว อลังการ Amazing แบบไหนกันนะ เดี๋ยวเสริมนิดนึงนะคะ จากเมื่อวานนะที่บอกไปแล้วนะ ใครที่ได้ไปดูก็ไปดูย้อนหลังกันด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ดู โอ้ย สวยมากๆเลย ยิ่งใหญ่มากจิมจิม ซูมทุกวัน สวัสดีทุกคน ดัก ขอให้ทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ วันนี้จะบอกว่าเป็นเจ้าของสิ่งนี้ มีแต่เจริญรุ่งเรืองนั่นหมายความว่าอะไร หลายคนก็สามารถมีเจ้าของเป็นเจ้าของได้ทุกอย่างใช่ไหม พิมพ์คำนี้นะ วันนี้บอกสั้นๆเลยล่ะ ก็ฝากแชร์ด้วยนะ ใครได้รับสารนี้ก็ฝากแชร์ไปด้วยเป็นต้นเหตุของปัญญานะคะ จำไว้นะ เป็นเจ้าของสิ่งของ ก็ไม่เท่ากับเป็นเจ้าของปัญญา นี่ เป็นเจ้าของสิ่งของก็ไม่เท่ากับเป็นเจ้าของปัญญา แต่ปัญญานี่ก็ไม่ใช่แบบที่มนุษย์ทั่วไปตีความอีกนะ ไม่ใช่แบบจบปริญญาอะไรนู่นนี่นั่นนะ เอางี้ดีกว่า เป็นเจ้าของสิ่งของก็ไม่เท่าเป็นเจ้าของสัจธรรม โอเคป่ะ เป็นเจ้าของสิ่งของก็ไม่เท่ากับเป็นเจ้าของสัจธรรม นั่นหมายความว่าอะไรจริงๆ เจ้าของสัจธรรมนั่นทุกคนก็เป็นเจ้าของมันอยู่แล้ว แต่ว่าหลายคนก็คือ พอไม่จูนตัวเองเนี่ย ไม่จูนเนื้อแท้ของตัวเอง ก็เลยไม่เห็นสิ่งนั้นนะคะ หรือฟังแล้วแต่ไม่ได้ยิน โอเคไหม หรือนั่งตกผลึก นั่งตีความสิ่งที่เขาส่งต่อกันมา แล้วก็ไม่คัดกรองด้วยหัวใจของตัวเองนะคะ ข้อนี้สำคัญมากนะ เป็นสิ่งของ เอ้ย อะไรนะ เป็นเจ้าของสิ่งของเนี่ย คุณจะจับซื้ออะไรก็ได้ เป็นเจ้าของเรือ เป็นเจ้าของบ้าน เป็นเจ้าของนู่นนี่นั่น เป็นเจ้าของทุกสิ่งอัน เป็นเจ้าของ สามีภรรยา เป็นเจ้าของลูก เป็นเจ้าของนู่นนี่นั่นก็ไม่เคยเท่าและไม่เคยเพียงพอเท่ากับเป็นเจ้าของสัจธรรมที่แท้จริง หรือเป็นเจ้าของปัญญาภายในตัวเองเนี่ยแหละ โอเคไหม เพราะหลายคนที่หลงลืมปัญญาเนี่ย หรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นนะ เจอปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆ อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ เป็นเรื่อง การงาน เป็นเรื่องเงิน หรืออะไรที่มัน เขาเรียกฟ้าฝนไม่เป็นใจอ่ะ ชีวิตไม่เป็นใจอ่ะ เขาเรียกว่าไม่ลงล็อกอ่ะ อะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมด ธุรกิจก็ไม่ราบรื่น ไม่ลื่นไหล ก็นั่นแหละ เพราะว่าอะไร ขาดปัญญาหรือขาดศีลธรรมที่แท้จริง หรือว่าโดนคนกลบมาเยอะไงชีวิตเลยหนา โอเคป่ะ ใครที่ตรรกะเยอะๆก็ต้อง ฝึกฝนตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าใครจะฟังได้เหมือนกัน เพราะถ้าตรรกะเยอะนี่ ของแท้ๆที่เป็นปัญญาที่แท้จริงนี่เข้าไม่ถึงแน่นอน เพราะมันจะดูไร้สาระมาก มันจะดูเพ้อเจ้อในสายตาคนอื่นมาก ข้อนี้สุดแพง ใครที่ยังตรรกะเยอะอยู่ก็ลองสังเกตตัวเองว่าชีวิตหนักอึ้งหรือเปล่า เมต้องทำสิ่งนู้นต้องทำสิ่งนี้ต้องทำสิ่งนั้นต้องเชื่อแบบนู้นต้องเชื่อแบบนี้ต้องเชื่อแบบนั้นต้องออกไปทำนู่นไปทำนี่ไปทำนั่น ก็เขาบอกมาแบบนู้นเขาบอกมาแบบนี้เขาบอกมาแบบนั้นโอเคไหม ไอ้ที่คุณไปรับมาว่าเขาบอกมาเนี่ย ก็นั่นแหละ อย่างเดียวกันเลยกับการไม่ตื่นรู้โอเคไหม ลมแรงมากๆเลยลูกเอ้ย นี่ไงเอาสวรรค์บนดินมาฝากเนี่ย เอาสวรรค์บนดินมาฝากโอเคไหม บางคนก็บอกวิวฉันก็เห็นอยู่แล้วค่ะมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะนั่นแหละคนไม่ตื่นโอเคไหมคนไม่ตื่นหรือคนตรรกะเยอะไม่มีวันดื่มด่ำ ความสวยงามรอบตัวได้หรือ ของล้ำค่ากองอยู่ตรงหน้าก็ไม่เห็นไงโอเคไหม แล้วก็มานั่งแบบว่าดูแอคมีความรู้แอคมีภูมิแอคเก่งแอคฉลาดแอคหล่อแอคสวยแอคอะไรก็ตามอ่ะที่แบบ คุณเข้าใจป่ะคุณทำไปอ่ะแต่คุณก็จะรู้สึกหนักและมันก็จะรู้สึกกวงโบด้วยโอเคไหมแต่พอคุณเป็นตัวเองที่แท้จริงคุณรู้ศีลธรรมที่แท้จริงเนี่ยนี่เป็นเหตุผลที่ครูบอกว่าเป็นสิ่งของนะไม่เคยเป็นเจ้าของสิ่งของใดๆก็ตามก็ไม่เคยอิ่มเต็มเท่าเป็นเจ้าของศีลธรรมที่แท้จริงเพราะอะไรเวลาคุณเป็นเจ้าของสิ่งนั้น เวลาคุณเป็นเนื้อแท้ของตัวเองเนี่ยชีวิตโคตรเบาแล้วคุณจะ I don't care anything จริงกับเบลว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงว่าคนนู่นมนุษย์ทั่วไปส่วนใหญ่เขาจะว่ายังไงนะเขาจะว่าฉันว่าบ้าหรือเปล่าเด้เจ๊เจ๊เจ๊นึกออกไหมใช้ชีวิตของคนอื่นไม่เคยเบาเท่าใช้ชีวิตของตัวเองโอเคไหม ใช้ชีวิตของคนอื่นไม่เคยเบาเท่าใช้ชีวิตของตัวเองนี่วันนี้เอานกมาฝากนี่มันขนนกผืนใหญ่เลยไม่รู้จะบอกอย่างไรมันใหญ่มากจริงๆอะเนี่ย มันโคตรใหญ่ ดูสิ โอ้โหและนี่ก็คือเนี่ยเห็นไหม ขุมทรัพย์ไพศาลจริงๆนะเนี่ย ว้าวโอ้โหจะถ่ายอย่างไรล่ะ จะถ่ายอย่างไรถึงจะเก็บความสวยงามนี้ได้หมดเนาะ ฮะทุกคน มันอย่างไรล่ะนี่ มหัศจรรย์จริงๆนี่มันชีวิตแบบไหนกันนะจ๊ะ จริงที่สุดก็คือคนไม่ตื่นเขาไม่ซาบซึ้งสิ่งใดๆใช่แล้วลูกเห็นไหมล่ะ เขาเรียกตะกะหนาตะกะเยอะไงแล้วก็ไปอยู่ไปรวมกลุ่มกันด้วย รวมกลุ่มกันนั่งนินทาแล้วก็ชีวิตหนักๆแล้วก็ คิดว่านั่นคือใช่นะคะก็อยู่กันเป็นแบบอย่างนั้นกันต่อไปนึกออกไหม อะเครอะเคร สวยมาก โอ้โหดูสิ ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะนี่กูจะออกอยู่แล้วนี่คนแชร์เข้ามาเยอะเลยเนี่ย บ่นทุกข์มายังไงตอนนี้ก็เหมือนเดิมได้แต่ส่งความเมตตาใช่แล้วก็ชีวิตใครชีวิตมันไงลูกไหนพิมพ์คำนี้สิ ชีวิตใครชีวิตมันถ้ากินข้าวแทนกันไม่ได้ก็ตื่นรู้แทนกันไม่ได้นั่นเรื่องของเขาช่วยไม่ได้ นะคะ ช่วยไม่ได้นะคะ ว้าว โอ้โหอยากให้คุณเห็นตาจริงๆของครูที่ดูมองอยู่ตอนนี้เหมือนสำลีผืนทอต่อกัน เหมือนปีกนกมันใหญ่มากเลยอะ โอ้โหมหัศจรรย์มาดาดูก วู้ฮู้ Amazing แบบนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย ครูเคยเห็นแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ครูไปเที่ยว ตอนนั้นไปทริปล่องเรือที่ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ แล้วก็แวะหลายประเทศเลยจำได้ว่าตอนนั้นไปลงที่ ท่าเรือประเทศฝรั่งเศสไม่ก็ประเทศอิตาลีเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นอย่างนี้โอ้ยนี่ดูนกสองตัวนี้สิ ว้าว แล้วก็เป็นเมฆแบบนี้เลยโคตรสวยเหมือนกับแบบมีไข่แดงตรงกลางแล้วก็มีไข่ขาวอะลูกอะไรก็น่ากินไปหมด <laughs> ใจเย็นนะ ใช่แล้วเห็นไหมล่ะมันก็เหมือนกันนี่เห็นไหมนี่ครูจะบอกคุณให้นะแต่จะทำที่คุณอาจจะไปเคยฟังมาถ้าคุณไม่คัดกรองด้วยหัวใจของตัวเองนะมันก็เหมือนไข่ขาวเนี่ยที่มีอยู่กลาดเกลื่อนเห็นไหม ไข่ขาวเนี่ยเข้าใจปะเนี่ย แต่จริงๆแล้วแม่งแก่นมันมีตรงไหนแค่นี้กระจึงหนึ่งเห็นไหมแต่แสงมันไพศาลเห็นไหมล่ะ โอ้โหแล้วทำไมไอ้พวกตะกะแบบนี้เมฆเยอะๆอย่างนี้ก็บังแสงนั่นไม่ได้เห็นไหมคนที่ตื่นแล้วอย่างไรก็จะตื่นนั่น อุ้ยแพง คนที่ตื่นแล้วไงคนที่ตื่นใส่ธรรมที่แท้จริงไงอยู่ที่ไหนก็ตื่นคนกบแค่ไหนสุดท้ายก็จะมีนางฟ้านำทางไงเข้าใจป่ะ ที่เขานั่งเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนู่นนี่นั่นน่ะคุณเข้าใจไหมแต่ครูก็ไม่ได้สอนแบบนั้นนะ ครูสอนให้คุณเคารพตัวเองโอเคไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ในตัวทุกคนไง สวยไหมล่ะโอ้โห ไพศาล เห็นไหมเข้าใจว่าไพศาลมะเนี่ย <coughs> โอ้โห อายติดคอเลยเห็นไหม ไพศาลปะล่ะ ไร้ที่สิ้นสุดไหมล่ะดูสิ มันยิ่งใหญ่เบอร์นั้นนะเนี่ย อ้าวไปแล้วนะวันนี้ก็ให้คอนเทนต์กันยาวนานแล้วนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณมากที่แชร์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวแล้วก็ถ้าอยากให้มันมีคอนเทนต์แบบนี้เรื่อยๆ ไปอีกก็แชร์ด้วยนะคะโอเคไหม แสงสว่างเราต้องไม่ให้ความมืดมันกลบโอเคปะล่ะ ฮะ ไหมเมื่อข้อมูลเหล่านี้ทำให้คุณเบาและตื่นรู้ มันก็ควรมีอีกไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ขยายไปไพศาลไงคนจะได้ น้ำหูน้ำตาไหลปีติสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเนี่ยมีแต่ความเบิกบานในชีวิตไง ยิ่งกว่าบุญไหนๆเลยนะ บางคนก็คือยังหลงระเริงเขาเรียกอะไรนะ ใช้ชีวิต แบบ ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดอะเข้าใจปะก็ใช้ชีวิตแบบ นู่นนี่นั่นนะคะแต่ลืมว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณเบิกบานในทุกขณะ บางคนก็ยอมไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ตัวเองก็ไม่ได้รักแล้วก็ไม่มีความสุข ไงเพราะอะไรก็โทษใครไม่ได้เพราะตัวเองไม่ตื่นไงช่วยไม่ได้ของอย่างนี้ก็ไม่ตั้งจิตให้จะตื่นอีกก็ช่วยไม่ได้อีกเห็นไหม ใช่แล้วลูกเป็นเจ้าของสิ่งของก็ไม่เคยเท่ากับเป็นเจ้าของสัจธรรมบอกไว้เลย มา โอ้โหมันไพศาลจริงๆนะ โอ้ยสุดเท่อะนี่มันอะไรเนี่ยคงเหมือนขนนกปุยเมฆอะดูสิ อ้าว เนี่ยดูดิ โอ้โหมาขนนกปุยเมฆเนี่ยฮะ น่าดักปะดะ ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่มันตัวใดอะ เฮ้ยมันอะไรอะเฮ้ยจุยเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย Oh my gosh <laughs> ตัวใด ว้าวไปแล้วนะ รักมากขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปแล้วมีแต่ความเบิกบานนี่ไงเป็นอิสระเหมือนเจ้านกโบยบินนี่ไง โอ้โหคนตื่นก็จะเป็นอิสระได้แท้จริงจะบินไปที่ไหนก็ได้ จะบินย้อนหลังก็ได้ <laughs> บินถอยหลังก็ได้ บินไปข้างหน้าก็ได้อิสระสุดๆ360องศา ได้หมดถ้าสดชื่น ไหมเวลานกมันบินนี่มันต้องถามคนอื่นไหมว่าเนี่ยฉันบินไปตรงนี้ได้เปล่าเนี่ย แล้วก็ฉันจะบินไปทางซ้ายบินได้ฉันหน่อยเงี้ย มันต้องถามไหม ฮะนกมันยังไม่ถามเลยเห็นไหมมันจะบินมันจะตื่นมันก็จะไปไง หวัดดีลูกจะเตยส่งให้ครู55ดาวกับใจจ้ะ ไว้จะเดินรุ่งเรืองโอเคไหม จะบินก็บินไม่ต้องรอชาวบ้าน รอชาวบ้านไม่เคยตื่นหรอก เข้าใจไหมชีวิตไปแขวนอยู่กับคนอื่นนี่ไม่เคย อิสระได้อย่างแท้จริงเลย มีเสียงนกด้วยไอ้นั่นน่ะ ว้าว ยังสวยอยู่เลยอ่ะ สวยมาก อันนี้แสงสะท้อนอะไรอ่ะ ว้าว สวยมากๆเลย <sighs> ไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองไปแล้วไปของจริงเบลบ๊ายบาย อู้หู อยู่ในปุยเมฆไปเลย ฝากแชร์ด้วยนะ ยูฮู ว้าวสวย